โอ้ย ไอ้กระโปด โอ้มีเลยเหรอเพื่อน ฉันว่า ฉันว่า ตอนนี้พวก Zombie มันระบาดเยอะมากเลยนะ อ่ะ Zombie มันระบาดแล้วไงอ่ะ ก็ Zombie มันระบาดพวกเราก็ต้องระวังไงสิ เฮ้ย อืม พวกเราจะทำอะไรดี เฮ้ย อะไรลงมาน่ะ ศพเหรอให้ศพลงมาได้ไงเนี่ย ฉันว่ามันน่าจะมีอะไรผิดปกติแล้วแหละ เฮ้ย ไอ้ข้าวโพดแต่ว่าเราไม่ต้องสนใจเรื่องนั้นหรอกแต่ว่าไงมันก็เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวพวกเราค่อยไปจัดการผู้ร้ายเถอะ เพราะว่าผู้ร้ายมันก็หนีไปไม่ได้ไกลหรอก เพราะมันอยู่บนตึกมาก น่าจะใช่แหละ เจ้าแตงโม ฉันคิดว่า พวกเราควรเตรียมอาวุธก่อนไหมเผื่อมีตัวอะไรมา ก็ได้ เฮ้ย เจ้าแตงโม เอ้ย มีอะไร อ๋อเราน่าจะเตรียมอาวุธเสร็จแล้วแหละ เออ อ้าวอ้าวช่วยด้วย เออตกเออ เออน้ำเลย
แตงโมเลยจะทำอะไร
การมาจนไทย หนัง Zombie จะยากลำบากแค่ไหน Zombie กระหายเนื้อ